ครับวันนี้นะครับธนามัยขนส่งด่วนอีสานนะครับ มารับข้าว เตี้ยหอมตราซิตโต้เบอร์18นะครับน่าน59อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ จะจัดจำหน่ายแล้วนะครับ อันนี้ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ นี่ก็ตามรายชื่อนี้นะครับ อันนี้ส่งกาฬสินธุ์นะครับส่งไป ชัยภูมิ อันนี้ก็ส่งไปที่หนองคายนะครับ หลายจังหวัดนะครับอันนี้ก็ นครพนมนะครับ ไปจังหวัดนครพนมหนองคาย จังหวัดชัยภูมินะครับ นี่ก็ไปภูเวียงนะครับขอนแก่นนะครับ ส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับข้าว เตี้ยหอมตราซิโต้นะครับ อันนี้พนักงานของเรานะครับพนักงานธนามัยขนส่งวันนี้ก็ รับงานไป 20-30 กระสอบนะครับวันนี้ต่อวันนะครับ อันนี้ขนส่งของเรานะครับ ข้าวเตี้ยหอมตราซิโต้เบอร์18เนี้ย ผลผลิตไร่ละตันครับพี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ก็ดีต้านทานโรคก็ดีนะครับ ข้าวเหนียวนาปีนะครับ ซิโต้เบอร์18ครับเอาขึ้นรถเลยนะครับ รับส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ไทยเจริญพาณิชย์ สาขาอาจสามารถ101นะครับ รับส่งทั่วภาคอีสานภาคเหนือนะครับ อันนี้คือจะเป็นข้าว เตี้ยหอมเบอร์18น่าน59อันนี้เป็นชั้นพันธุ์ขยายนะครับจะแพงนิดหนึ่งนะครับ จะแพงนิดหนึ่งนะครับชั้นพันธุ์ขยาย เจ้าหน้าที่ ขนส่งของเรานะครับ ขนส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับใครต้องการพันธุ์ดีเอาไปปลูกนะครับ พันธุ์ดีเอาไปปลูกก็ สั่งได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์ สาขาอาจสามารถจังหวัด101นะครับ ติดต่อได้ที่ 0994259442 นะครับ ขนส่งทั่วภาคอีสานนะครับทั่วภาคเหนือที่ต้องการปลูก ข้าวพันธุ์เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เบอร์18หรือทั่วประเทศนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ข้าวเหนียว นาปีเปิดจัดจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 ครับผม โอเคนะครับผมขอบพระคุณนะครับ บริษัทขนส่งนะครับผม